ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ นกจะพาทุกคนนะคะ มาดูสวนที่บ้านนะคะ สวนผักที่บ้านหลังจากที่น้ำท่วมนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ น้ำก็ได้แห้งเมื่อประมาณปลายเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็หลังจากเดือนมกราคมมานกก็เริ่มนะคะ ปลูกผัก เดี๋ยวนกจะพาดูนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ นกปลูกผักอะไรมั่งเนาะ นี่ค่ะ รอบๆบ้านหลังจากน้ำท่วมก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะ ต้นไม้ไม่มีแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ แรกๆเลยฝั่งนี้นกก็จะมี ปลูก ชะอมนะคะ ลงชะอมไว้นี่ค่ะ ก็เริ่มนะคะ เริ่มลงตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะ ตอนนี้ก็ กุมภาใช่ไหมจะมีนาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ปลูกไว้ประมาณ10กว่าต้นนะคะ ก็นู่นนะคะ ยาวไปนู่นเลยนะคะ ชะอม นี่ค่ะ ก็มีปลูกมะละกอบ้างนิดหน่อยนะคะ ปีนี้ก็ปลูกมะละกอแค่ 4-5 ต้นนะคะ ไม่ปลูกเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วไม่ทันได้กินนะคะ น้ำท่วมก่อนค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นชะอมนะคะ ลงไว้ นี่ เอาไว้เก็บกินแล้วก็ไว้เก็บแบ่งขายให้เพื่อนๆด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ แล้วก็นะคะ ถัดมา ก็จะมี บวบเหลี่ยมนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็มีลูกนะคะ เก็บ บวบเหลี่ยมนี่นกเก็บกินไปเยอะมากๆนะคะ นี่ลูกเขาก็เริ่ม ทยอยนะคะ จับออกมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ก็มีลูกเรื่อยๆแบบนี้นะคะ บวบเหลี่ยม นี่ค่ะ แล้วก็ ถ้าจากบวบเหลี่ยมมานะคะ ก็เป็นถั่วพูค่ะ อันนี้นก เป็นลงถั่วพูไว้ นี่ค่ะ เป็นถั่วพูนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ถั่วพู ก็กำลังเริ่มจับดอกนะคะ ถั่วพู นี่ค่ะ เป็นถั่วพู แล้วก็นี่ทุกคนนก ซื้อขึ้นช่ายมากินนะคะ แล้วนกก็ตัดยอดไปกินใช่ไหม แล้วก็มีรากค่ะ นกก็เลยเอารากนะคะ มาปักๆทิ่มดินไว้ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็ออกแตกยอดออกมาใหม่นะคะ น่าจะกินได้อยู่นะคะเนี่ย นี่ค่ะ แล้วก็ใกล้ๆกันตรงนี้ก็จะมีนกก็จะลงเป็น มะเขือนะคะ มะเขืออะไรมั่งอ่ะ นกจำไม่ได้แล้วค่ะ มะเขือเปราะ มะเขือยาวนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นมะเขือม่วงค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป็นมะเขือม่วงที่เขาขึ้นเองอะค่ะ ที่ต้นกล้าเขาหล่นแล้วเม็ดเขาหล่นแล้วขึ้นเอง นกก็เลยแยกออกมาปลูกนะคะ นู่นเป็นมะเขือเทศค่ะ เนี่ยค่ะ นกก็แยกออกมาปลูกดูดีงามมากค่ะทุกคน เนี่ย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ปลูกเยอะด้วยสิ นี่ค่ะ เป็นมะเขือม่วงนะคะ มะเขือเปราะม่วงลูกกลมๆ สีม่วงนะคะ นี่ค่ะ ก็ปลูกไว้ข้างๆกับเนี่ยค่ะแนวโรงรถตรงเนี้ย ต้นมะม่วงตายหมดนะคะก็เลยเอาผักพืชล้มลุกเนี่ยค่ะมาปลูกแทนนะคะแล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพริกหยวกนี่ทุกคนพริกหยวกนะคะ แล้วก็ลงพริกหยวกไว้นี่ค่ะ พริกหยวกไว้ก็ 4-5 ต้นเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปดู นี่ค่ะ ข้างร่องนี่กันค่ะ นี่นะคะต้องเดินแบบสะพานนะคะแบบ adventure นิดนึงนะคะ <laughs> นี่ค่ะนกก็ <laughs> ข้ามร่องมาแล้วนะคะแล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มาเริ่มจาก ตรงนี้ก่อนเลยอันนี้ก็นกก็จะเป็น ถั่วฝักยาวนะคะทุกคนดูความดกนะคะ ดูความติดฝักของเขาทุกคนดู เห็นไหมถั่วฝักยาวนะคะนี่ค่ะ กำลังเริ่มติดฝักนะคะนี่ และที่สำคัญนะงามมากด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะถั่วฝักยาวของนกปลูกไว้นี่ ติดฝักนะคะเยอะแยะเลยนี่ปลูกไว้ ข้างร่องแบบนี้นะคะแล้วก็ นี่ ด้านล่างนะคะก็จะเป็น พริกหยวกค่ะนี่ค่ะพริกหยวกนี่นะคะ พริกหยวกนี่ค่ะพริกหยวก พริกหยวกนะคะ นี่ค่ะ พริกหยวกประมาณ10 กว่าต้นได้นะคะตรงนี้เนี่ยค่ะพริกหยวกหมดเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะพริกหยวก นี่นะคะพริกหยวกค่ะแล้วก็ นี่ค่ะทุกคน ด้านข้างร่องนะคะ ข้างร่องนกก็เป็นแตงกวานะคะ แตงกวาที่นกเคยปลูกตรงนู้นนะคะทุกคนที่นกเคยพาเก็บนะคะนี่ค่ะนกก็เอามาลงใหม่นะคะประมาณได้2 อาทิตย์แล้วค่ะ นี่ค่ะแตงกวานกก็จะ ยาวไปนู่นเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะต้นแตงกวานะคะ นี่ค่ะแตงกวาก็ยาวไปนู่นเลยเนี่ยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ส่วนบนร่องนั่นก็เป็น มะเขือนะคะมะเขือเปราะ นะคะเป็นมะเขือเปราะ นี่ค่ะมะเขือเปราะมั่งมะเขือยาวมั่งนะคะนู่นนะคะ ไอ้ที่งามก็งามนะคะไอ้ที่ไม่งามก็ไม่งามเนี่ยค่ะ ก็มะเขือเปราะ นี่นะคะก็ ต้องสู้กับความร้อนนิดนึงนะคะช่วงนี้นะคะพืชผัก เนี่ยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูข้างบ้านทางนู้นกันค่ะ มาค่ะทุกคนแล้วก็มาเดินมาดูหลังบ้านนะคะเมื่อกี้พาดูข้างบ้านนะคะบริเวณหน้าบ้านใช่ไหมนกก็อันนี้ก็ อยู่หลังบ้านนะคะบริเวณหลังบ้านก็เดี๋ยวพาดูผักกันค่ะ ก็หลังบ้านนะคะก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นพริกหยวกนะคะทุกคนนี่นะคะพริกหยวกเนี่ยค่ะ พริกหยวกไปนู่นเลยนะคะนี่พริกหยวก ต้นพริกหยวกนะคะนี่ค่ะ ก็ลงพริกหยวกไว้นะคะแล้วก็ ข้างๆพริกหยวกก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะนี่ค่ะ เป็นมะเขือเทศนะคะนี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือพวงนะคะ ต้นนี้นี่ ส่วนในล้อยางรถยนต์นี่ก็จะเป็น มะเขือเทศค่ะทุกคนนี่ นี่เห็นไหม นี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็น มะเขือม่วงนะคะ ที่นกบอกว่าเขาขึ้นเองใช่ไหมเนี่ยค่ะ ที่นกเคยพาเพื่อนๆมาดูตอนแรกๆเลยนะคะ ที่เขายังต้นเล็กอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือต้นเขาโตมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทุกคนงามมากๆค่ะ ดูนะคะ แล้วนี่ค่ะ จับดอก นี่ จับดอกแล้วค่ะ ติดลูกแล้วด้วยเนี่ยค่ะ จับดอกติดลูกแล้วนะคะ นี่ขนาดปล่อยให้เขาอยู่กันแบบยัดๆนะ เขายังงามขนาดนี้ทุกคน ก็เลยปล่อยเขาไว้แบบนี้ค่ะ เอาไว้เผื่อได้กินลูกสัก 4-5 ลูกนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็น <laughs> เนี่ยค่ะ คือเขาจะงามมากอะตรงนี้ แล้วก็จะ อันนี้ก็จะเป็นมะระนะคะ นี่ค่ะ มะระลูกใหญ่ เนี่ย มะระพันธุ์ลูกใหญ่ นี่นะคะทุกคน นี่เห็นไหม โอ้ย ข้างในนู่นนะเห็นลูกนะคะ นี่ค่ะ มะระนะคะ งามมากๆค่ะ ด้านในนี้ลูกเยอะแยะเลยนะคะ เมื่อวานนกก็เก็บไป <coughs> นี่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นแตงกวา ที่เคยพาเพื่อนๆมาเก็บเนาะ ก็ปลูกแรกๆเลย ก็เก็บกินไปจนเยอะมากๆ แล้วทีเนี้ยนกก็ รดน้ำเขาทุกวันนะคะ แล้วเขาก็ดูเพื่อนๆ เขาก็จับนะคะ ดอกนะคะ แล้วก็ จับลูกเล็กๆออกมาให้นกได้กินอีกชุดหนึ่งอ่ะทุกคนเนี่ยดูดิ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็มีดอกออกมา มีลูกออกมาได้กินอีก เก็บไว้ให้นกเก็บกินอีกชุดหนึ่งอ่ะทุกคนเนี่ย เนี่ยด้านในเห็นไหมคะ มีลูกอีก นี่ค่ะ แตงกวา พันธุ์เดียวกับที่นกปลูกในร่องเมื่อกี้นะคะ ที่นกพาไปดู นี่ค่ะ ก็มีแตงกวา มีมะระ มะเขือนะคะ เนี่ยค่ะ มะเขือเทศนะคะ นี่ อันนี้เป็นมะเขือเทศสีดานะคะ นี่ค่ะ มะเขือเทศสีดา แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น มะเขือนะคะ มะเขือเปราะ มะเขือยาว นี่ค่ะ มีลูกแล้ว นะคะ เนี่ยจับลูกแล้วนะคะ มะเขือเปราะ มะเขือยาวนะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีพริก ต้นมะเขือนะคะ นี่ค่ะ มะละกอ นี่ค่ะ เราก็ลงมะละกอไว้ นี่ นี่ค่ะ ก็เป็นหลังบ้านนะคะ นี่ทุกคนพาดูมะเขือเทศนะคะ ขึ้นเอง ยังไม่รู้นะคะว่าพันธุ์อะไร แต่ว่าขึ้นเองนะคะ ต้นนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาดูฝั่งบ้านนะคะ หลังบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ นกปลูกไว้นี่ค่ะ 4-5 ต้นตรงนี้นะคะ เดิมทีตรงนี้เป็นกอไผ่นะคะ แล้วก็มีมะเขือมั่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ มะเขือเทศ แล้วก็มะเขือเปราะ นะคะ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะมี ดูทุกคน มะเขือเทศ สีดานะคะวันนั้นพ่อนะคะพ่อแฟนเขา ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะฝั่งบ้านพ่อเขานู่นนะคะ นี่ค่ะเลยรั้วไปก็จะเป็นฝั่งของบ้านพ่อนะคะเขาฉีดมาแล้วเขาหวังดีนะคะเขาก็เลยมาฉีดให้นกนะคะ นี่ค่ะเขาก็เลย ไปโดนละอองมันไปโดนต้นมะเขือเทศนะคะทำอันเนี้ยนกคิดว่าคงตายค่ะต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนบวบเหลี่ยม นี่ บวบเหลี่ยม นี่นะคะบวบเหลี่ยม ดูลูก เห็นไหม ตรงเตงตรงเตงไปหมดเลยค่ะลูกบวบเหลี่ยม นี่ค่ะนู่นด้านบนนะคะ ด้านบนก็มีนะคะลูก ชุบ นี่ค่ะ ข้างบ้านเดิมทีนะคะฝั่งนี้ก็ เป็นต้นมะละกอนะคะเรียงไปเลยนะคะปีที่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้น้ำท่วมนะคะไม่เหลือเลยนะคะ นี่ค่ะเราก็มาดูหน้าบ้าน เมื่อกี้นกยืนอยู่ตรงนู้นนะคะรั้วประตูรั้วนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ในรองนกก็จะเอา ดอกแครมาปลูกนะคะเดิมทีเป็นต้นทองอุไรค่ะ นี่ค่ะนกเอาดอกแครมาปลูกแล้วได้นกได้แถม มะเขือเทศมานะคะนี่ค่ะต้นนี้ก็ขึ้นเองนะคะได้แถมมานะคะนี่ เป็นมะเขือเทศแบบที่ใส่ส้มตำนะคะลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าบ้านก็จะเนี่ยค่ะ นกก็จะเอา นี่ค่ะดอกแครมาลงนะคะนี่ ดอกแครมาลงแล้วก็ฝั่งนี้ก็ทุกคน บวบเหลี่ยมค่ะ <laughs> ทุกคนดูลูก ซูมไหม บวบเหลี่ยมค่ะทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวนะให้ดู นี่ลูกบวบเหลี่ยมห้อย ตรงติงตรงติงนู่นนี่ทุกคน ดูลูกบวบเหลี่ยมนะคะ นี่ก็ปลูกนานแล้วนะคะเก็บกินไปหลายรอบๆมากๆเคยพาเพื่อนๆมาเก็บอยู่เนาะ เนี่ยค่ะบวบเหลี่ยม ดูดิ ก็ตรงเตงลูกเต็มเลยนะคะนี่ค่ะ เดิมทีต้นนี้เป็นต้นสะเดานะคะสะเดามันนะคะนกซื้อมาปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่รอดนะคะน้ำท่วมตาย ทุกคนนี่ค่ะมีพริก นี่ค่ะ พริกชี้ฟ้ามีเม็ดแล้วด้วยค่ะ ที่นกปักไม้ไว้นี่นกปลูกแตงไทยนะคะนกเอาแตงไทยมาหยอดเพิ่งจะหยอดเมื่อวานนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ <laughs> นานมากแล้วค่ะเดี๋ยวนกจะหมดเวลานะคะเดี๋ยวนกต้องรีบไปทำงานนะคะก็คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะมาอัปเดตนะคะสวนผักบริเวณรอบบ้านนะคะว่าปลูกอะไรมั่งตอนนี้นะคะก็คือปลูกผักเยอะมากๆนะคะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมอีกนะคะ